สปสช.รู้จักกันดีสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอันนี้ออกข่าวเรื่องอะไรก็ตามแต่
ค่ะ อืม
ประชาชนต้องตั้งใจฟังนะเพราะเกี่ยวข้องกับประชาชนโดยตรงเลยเอามาฟังกันดีๆครับพี่น้องประชาชนผมจะพูดอย่างช้าๆชัดๆเจนๆจะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แบบเห็นกันจริงๆเลย
ค่ะ
คืออย่างนี้ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติออกประกาศกำหนดหลักเกณฑ์การจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขแก่บริการผ่าตัดข้อเข่าเทียม
ค่ะ
และการดูแลแบบผู้ป่วยในนะการดูแลแบบผู้ป่วยในที่บ้าน
อา ค่ะ
สนับสนุนการดูแลรักษาผู้ป่วยให้ครอบคลุมมากขึ้นเรื่องนี้นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ได้ออกประกาศ2ฉบับ ล่าสุดได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นหมายความว่าถ้าประกาศในราชกิจจานุเบกษามีผลปฏิบัติแล้วมีผลแล้วเพื่อให้การจ่ายเงินกองทุนสปสช.เนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพดูแลรักษาพยาบาลประชาชนอย่างครอบคลุมมากขึ้นโดยฉบับแรกเป็นประกาศสปสช.เรื่องการจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขกรณีบริการผ่าตัดข้อเข่าเทียมพุทธศักราช
อืม ค่ะ
2565 มีผลบังคับนับแต่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาคือตั้งแต่ 14 พฤศจิกายนมาแล้ว
ค่ะ
โดยสาระสำคัญได้กำหนดให้การบริการผ่าตัดข้อเข่าเทียมเป็นรายการค่าใช้จ่ายที่หน่วยงานการเบิกค่าใช้จ่ายจากกองทุนสปสช.ได้นะฮะเมื่อผู้มีสิทธิ์ตามกฎหมายว่าด้วยหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเข้ารับบริการ
อืม
ตามประกาศได้กำหนดหลักเกณฑ์ค่าใช้จ่ายไว้อย่างเช่นต้องเป็นการให้บริการแก่ผู้มีคุณสมบัติตามที่กำหนด และไม่มีลักษณะต้องห้าม การเข้ารับการผ่าตัดของผู้ป่วยที่อายุน้อยกว่า 55 ปีที่ได้รับการวินิจฉัยว่าข้อเข่าเสื่อมปฐมภูมิหรือข้อเข่าเสื่อมไม่ทราบสาเหตุ ต้องดำเนินการขออนุมัติก่อนการผ่าตัดตามขั้นตอนที่กำหนด รวมถึงกำหนดรายการค่าใช้จ่ายและอัตราการจ่ายกรณีบริการในเขตบริการนอกเขต ตลอดจนค่าใช้จ่ายกรณีอุปกรณ์อวัยวะเทียมที่จะจ่ายตามค่าใช้จ่ายจริงแต่ไม่เกินอัตราตามประกาศสปสช.ว่าด้วยรายการอุปกรณ์อวัยวะเทียมและข้อบ่งชี้ในการบำบัดโรค
ค่ะ
สำหรับฉบับที่2นั่นคือฉบับแรก
อืม
ฉบับที่2เป็นประกาศสปสช.เรื่องการจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขกรณีการดูแลแบบผู้ป่วยในที่บ้าน
ค่ะ
พุทธศักราช 2565 มีผลบังคับย้อนหลังตั้งแต่นู่นเลย4 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นมาเลยย้อนหลังไปได้โดยตามประกาศได้กำหนดบทนิยามการดูแลแบบผู้ป่วยในที่บ้านพร้อมกำหนดหลักเกณฑ์การจ่ายค่าใช้จ่าย ให้แก่หน่วยบริการที่ให้บริการดูแลผู้ป่วยในที่บ้านไม่ว่าจะเป็นต้องเป็นการให้บริการแก่ผู้ที่มีสิทธิ์ตามกฎหมายหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเป็นหน่วยบริการภาครัฐที่สามารถให้บริการผู้ป่วยในและผ่านเกณฑ์การประเมินศักยภาพการดูแลผู้ป่วยในที่บ้านตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดและต้องเป็นการให้บริการแก่ผู้ป่วยในตามกลุ่มโรคได้แก่โรคเบาหวานที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงโรคความดันโลหิตสูงโรค แผลกดทับและพื้นที่กดทับ
ค่ะ อืม
โรคติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ
ค่ะ
โรคปอดอักเสบโรคไส้ติ่งอักเสบเฉียบพลันภายหลังได้รับการผ่าตัดโรคโควิด
ค่ะ
-19 โดยทั้งหมดนี้จะต้องมีอาการหรือข้อบ่งชี้ตามที่กำหนดนี่คือประกาศฉบับล่าสุดเกณฑ์การจ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อบริการสาธารณสุขแก่ประชาชน
ค่ะ
ในการบริการผ่าตัดข้อเข่าเทียมของสปสช.ครับ